มาครับ วันนี้เรามาพบกับ BMW X1 Crossover ที่ลงตัวที่สุดราคาเล้าๆ มาดูกันเลย บี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ LCI มาแล้ว จมูกโต ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะครับ วงแหวนสวย ๆ เลย ล้อตัวนี้มาขอบ สิบแปด ลาย วาย ยอดฮิต ไฟเลี้ยวออกข้าง ไฟหลัง แอล อี ดี เส้นแล้วนะ ตัวนี้ X-Line นะครับ มีคิ้วสีเทาโครเมียม แล้วก็มีตัดชายล่างสีเทาโครเมียม เบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory สองจุด เบาะมีคาดขาวฟ้าด้วย แล้วก็ที่สำคัญนี่โลโก้หัวหมอน X-Line พวงมาลัยเบาแล้ว เป็นขอบโครเมียมนะ ตัวนี้ Servo เรียกว่าพวงมาลัยเบานะเบาะหลังก็เหมือนกันนะครับ อันนี้กว้างอยู่ สีอิฐมีตัดขาวฟ้า พร้อมกับโลโก้หัวหมอน ช่วงล่าง service มาหมดแล้ว เครื่องเกียร์ดี ไมล์แท้แสนห้ามือเดียว มีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ ดูห้องเก็บสัมภาระ ตัวนี้ยังอยู่เลย ตัวปิดใช้ดีมาก เจ้าของรักษามาก รถมือเดียว เนี่ยครับ อยู่ครบ book service นี่กล่องที่ออกจากศูนย์เลย แล้วก็ book service ของ บี เอ็ม เลย ตัวนี้เครื่องมาเป็น เอ็น สี่สิบสอง แล้วตัวใหม่แล้ว ไม่กินน้ำมันไม่จุกจิก เครื่อง สองพัน แต่ตัวนี้มันเป็น หนึ่งจุดแปด S Drive ชนหนักไม่มีรับประกัน วันนี้มา สี่สามเก้า ฟรีจัดฟรีโอน มาเลยครับ